สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ กลับมาเจอกันเช่นเดิมค่ะ ก็แป๊บเดียวเนาะจะสิ้นเดือนเมษาแล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เอ่ออากาศร้อนมากเลยเนาะ คันนี้ก็พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าไปอำเภอปทุมรัฐนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย เอ่อ เอฟ ซี เคยมาออกรถกับอู่หลานกำนันสุดไปแล้วนะคะ ก็แนะนำญาติพี่น้องมาเนาะ คันนี้ก็เป็นคันที่สองค่ะ เอ่อเป็นฮีโน่สมอนะคะ สมอเงินหัวแคปค่ะ เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี สองร้อยสิบ แรงม้า หก สูบนะคะ เป็นอีกรุ่นค่ะที่ได้รับความนิยมตลอดกาลเลยนะคะ ขายดีตลอดกาลเลย มาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะ รุ่นนี้ เรียกได้ว่ายังฮิตนะคะ ตลอดเลย ราคาก็ไม่แรงนะคะ จับต้องได้ค่ะ คันนี้เนาะ ไม่เน้นแต่งนะคะ เรียบๆ สไตล์นี้ก็จบไปอยู่ที่ เอ่อ แปดแสน เอ่อ สามหมื่นนะคะ ก็ถือว่าไม่แรง อ่า ตัวนี้ก็ลูกค้าจองไว้ เอ่อ น่าจะประมาณสัก อ่า ช่วงช่วงปลาย ปลายมกรานะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เพราะว่าช่วงที่ลูกค้ามาจองนี่คือยอดจองเยอะมากนะคะ เราก็ทำไม่ทัน ก็อาจจะช้านิดนึงนะคะ แต่พอดีลูกค้าก็ดำเนินเรื่องนะคะ ผ่านธกส อ่า ตอนนี้ก็ธกสอนุมัติให้เงินเรียบร้อยค่ะ มาจ่ายทางอู่นะคะ ก็พอดีเนาะ เอ่อ อย่างที่แม่ค้าบอกเลยว่าลูกค้าที่ออกธกสก็เอาเอกสารไปยื่นแล้วนะคะ เอ่อ ดำเนินการเนาะ ถึงไหนอะไรยังไงก็โทรแจ้งทางอู่ได้ตลอดเลยนะคะ เราก็จะได้ดำเนินการ อ่า ทำรถนะคะ ให้ ให้ได้ถูกเนาะ อย่างบางเจ้านะคะ บางที่ก็ เอาเอกสารไปยื่นนะคะ แค่อาทิตย์เดียวหรือสองอาทิตย์ก็อนุมัติแล้วนะคะ ก็แล้วแต่ที่เนาะ บางที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางที่ก็อาจจะนานใช้เวลานิดนึงนะคะ แถมช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โรคระบาดนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาในการเดินเรื่องเนาะ ทางที่ดีค่ะ แม่ค้าก็แนะนำให้ เอฟ ซี ที่สนใจนะคะ ถ้าเป็นสมาชิกของธกสอยู่เนาะ เผื่อสนใจอยากออกรถดั้ม อ่า ผ่านธกส อ่า ทำยังไงบ้างนะคะ ก็แนะนำให้ เอฟ ซี หรือว่า อ่า ท่านผู้ชมเข้าไปปรึกษากับธกสก่อนนะคะ เอ่อ เราจะได้รู้เนาะว่าธกสจะ อ่า อนุมัติให้เราประมาณยอดเท่าไหร่นะคะ ไม่เกินเท่าไหร่เนาะ เราจะได้มา เอ่อ ดูรุ่นรถ อ่า ยี่ห้อรถถูกนะคะ ว่า อ่า ยอดที่เราได้จากธกสประมาณเท่านี้ อ่า แล้วเราต้องสมทบอีกประมาณเท่านี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณรุ่นนี้ อ่า ได้ไหม หรือ เอ่อ เรามีเงินในกระเป๋าเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็เราสามารถ อ่า วางเพิ่ม อ่า ไปอีกได้เนาะ เราอาจจะไม่เอากับธกสเยอะนะคะ อาจจะเอาแค่ ห้าแสน หกแสน ประมาณนี้นะคะ ก็ได้เช่นกันเนาะ คันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินแก้วนะคะ สเปคกระบะค่ะ สเปคอู่ ความยาวสามเมตรหกสิบนะคะ รวมท้ายค่ะ <coughs> ส่วนลายนะคะ อ่า ก็เป็นลายเพชรค่ะ สวยงามมากเลย สีสันในการแทงลายนะคะ ไม่ได้จำกัดเนาะ สวยงามโดดเด่นสะดุดตา แน่นอนค่ะ ดูได้เลยนะคะ คัสซีค่ะ เป็นคัสซีนอกนะคะ ของเราก็จะเน้นที่คัสซีนอกเลย เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆค่ะ ทะเบียนเล่มออกเรียบร้อยเนาะ ติดสติกเกอร์สะท้อนแสง ลูกค้ารับรถไปแล้วนะคะ พร้อมไปโอนได้เลย กระทะนะคะ ขัดพ่นสีค่ะ ยางก็เป็นยางใหม่ทั้งหกเส้นนะคะ ยางแปดสองห้าขอบสิบหกค่ะ การเดินท่อตัว เอส สี่ นิ้วปลายไทเทค่ะ เหล็กราวกันด้านข้างเนาะ เป็นเลสนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยเลย แหนบเสริมให้ไปพร้อมบรรทุกนะคะ ทุกคัน อ่า กันเคลื่อน แบนตัดรองคัสซี่ เราใช้ตัวหนานะคะ ลายค่ะ ฝาท้าย ตัวนี้ก็จะเป็นลายสเปคอู่ทั่วไปเนาะ อยากได้เป็นการ์ตูนหรือมีลาย ตามตัวอย่างนะคะ ที่ลูกค้าอยากได้เนาะ หามาได้นะคะ เรายินดีจัดให้เลย ไฟท้ายค่ะ ก็จะเป็น แอล อี ดี แป้นเลดนะคะ ไฟเลี้ยวข้าง อ่า แอล อี ดี แป้นเลดเหมือนกันค่ะ กันฝุ่นด้านหลังเนาะ ลงแว็กนะคะ ขัดให้เรียบร้อยเลย อ่า นี่ค่ะ ทะเบียนเล่มเนาะ เรียบร้อยนะคะ หูช้างคู่ค่ะ หัวอัดจาระบี อ่า ทุกจุดเนาะ ใส่ให้ไปนะคะ ช่างก็ไล่อัดจาระบีให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้ารับรถไปแล้ว อ่า พร้อมไปโอนได้เลย ฝานกแก้วงับข้างนะคะ ตัวพีล็อกท้ายสองชั้นค่ะ ตัวเสาเราซับนอกซับในให้เรียบร้อยนะคะ งานคุณภาพแน่นอนค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเนาะ ส่วนการดูแลหลังการขายนะคะ ทางอู่ของเราก็รับประกันเครื่องเกียร์อันเกิดจากการใช้งานค่ะ เป็นระยะเวลาสามเดือนนะคะ หรือรอบเฟืองท้าย อ่า เร็วจัดช้าเกิน ก็สามารถโทรแจ้งทางอู่ได้เลยนะคะ เราดูแลให้เลย เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันค่ะ ถังน้ำมันนะคะ มาคู่กับรถร้อยลิตรค่ะ ก็เติมน้ำมันให้ลูกค้าไปคันละหนึ่งพันนะคะ สมนาคุณเนาะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่เลย ทั้งสองลูกค่ะ รุ่นนี้ได้รับความนิยมตลอดกาลเลยณตอนนี้ก็มี เอฟ ซี นะคะ ถามเข้ามาหลายเจ้าเหมือนกัน แล้วก็มีทั้ง เอ่อ เอฟ ซี จากประโคนชัยนะคะ ที่สั่งจองไว้เนาะ อ่า ก็รถยังไม่มีมานะคะ ก็สั่งจองไว้ได้เช่นกันนะคะ รถมาลูกค้าสามารถมาเลือกนะคะ มาชมได้เลย ถูกใจหรือไม่ถูกใจนะคะ ก็ติชมกันได้ค่ะ เราก็ยินดีนะคะ คืนมัดจำเนาะ ทางอู่ของเราชัดเจนนะคะ ไม่ได้กินมัดจำค่ะ หน้าดำก็เป็นลายธงชาติอังกฤษนะคะ อ่า สีสันนะคะ สวยงามเงาวิ้งเลย แผงประตูรุ่นนี้นะคะ ก็จะมักแบบ เอ่อ ขาดเนาะ หรือว่าชำรุดมาเราหุ้มให้เลยนะคะ เป็น วี ไอ พี เข้ากันกับเซ็ตเบาะเลย ได้สีฟ้านะคะ คอนโซลด้านหน้า อ่า ก็เป็น วี ไอ พี นะคะ สวยมาก ที่พักเท้าเรียบร้อยเลย เป็น วี ไอ พี เช่นกันค่ะ ปลอกหุ้มพวงมาลัยก็แถมให้ไปเนาะ เบาะแคปนะคะ เราขึ้นรูป อ่า สร้างขึ้นมาใหม่เลย อันนี้ใช้กันแบบยาวๆเลยนะคะ คงทนแน่นอน ภายในก็จะกว้างนะคะ รุ่นนี้เนาะ สวยงามมากเลยค่ะ อ่า ชุดแต่งเนาะ อ่า ก็จะมีนี่แหละค่ะ มือจับค่ะ แก้มกันชน ตัวครอบไฟหน้านะคะ บังโต ชุดขากระจกเนาะ แล้วก็ใส่นาซาให้นะคะ เรียบร้อยเลย ก็เบาๆ แต่ว่าสวยงามนะคะ แบบนี้ก็สวยงามลงตัวไปอีกแบบเนาะ ไม่เน้นของแต่งเยอะนะคะ ราคาก็เบาๆ เดี๋ยวเรามาดู อ่า นี่ค่ะ เบอร์โทรสำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจนะคะ ศูนย์แปดหก สามสองเก้า เจ็ดแปดห้าห้า ค่ะ อีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งหกสอง แปดศูนย์แปดสี่ นะคะ หรือจะเข้าไป อ่า ใน Facebook ของอู่นะคะ อู่ร้านกำนันสุดดัดเจมค่ะ ก็เข้าไปชมรถสวยๆได้นะคะ วันนี้ก็มีเข้ามาเพิ่มหลายคันเลย เดี๋ยวแม่ค้าจะทยอยรีวิวให้ได้ชมนะคะ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีที่จอดเนาะ เอ่อ ลงไปจอดอยู่ เอ่อ นู่นเลยค่ะ ตรงทุ่งนา ก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆสักหน่อยเนาะแม่ค้าจะรีวิวให้ชมนะคะ เผื่อมีรุ่นไหนที่ถูกใจ เอฟ ซี หรือว่ามองหาอยู่นะคะ เอ่อ รับรองได้เลยว่ามาแต่ละคันนะคะ สวยงาม เอ่อ ห้ามพลาดเลยนะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเนาะ จะได้ไม่ต้องพลาดนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์ของคันนี้กันค่ะ อ่า นี่เลยค่ะ หกสูบนะคะ เจ โอ แปด ซี สองร้อยสิบแรงม้านะคะ ปั๊มสายเนาะ เครื่องยนต์ก็สวยๆไปเลยนะคะ กรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่ยกชุดเลย แล้วก็ เอ่อ น้ำยาฟรีปั๊มนะคะ เราเช็คให้เรียบร้อยค่ะ ใต้หัวเก๋งเนาะ อ่า นี่เลยค่ะ ช่วงล่างก็เก็บเป็นสีดำนะคะ น้ำมันเครื่องเกียร์ทุกอย่างนะคะ เช็คเรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนให้ใหม่เนาะ เสียงเครื่องนะคะ นิ่มๆไปเลยเนาะ ชอบแบบไหนนะคะ ก็สามารถสั่งจองเข้ามาได้เลย รุ่นไหนได้นะคะ ได้หมดเนาะ เพราะว่าของเรามีรถแบบเยอะแยะมากมายให้เลือกให้ได้ชมกันเลยนะคะ เรียกได้ว่ามีทุกรุ่นเลย ครบจบที่เดียวเลยนะคะ อู่ร้านกำนันสุดรถนอกค่ะ อู่อยู่ในบ้านแสนสุขนะคะ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ค่ะ หรือท่านใดที่มาไม่ถูกเนาะ ก็สามารถจับ จี พี เอส นะคะ อ่า มาได้เลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ